สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องมาอยู่เทิงเขาครับ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับ หาเก็บเห็ดเผาะครับพี่น้อง ภาพมนต์สูนบนเขาครับผม อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะครับ บรรยากาศครับ หาเก็บเห็ดเผาะครับพี่น้อง เจอยัง เห็ดออกไหมทางโน้น มีเห็ดไหม บรรยากาศครับ เข้าป่าเก็บเห็ดเผาะครับพี่น้อง ไป ทีมงานอีสานพลัดถิ่นครับ นำโดยลุงใจ อุดรธานี ป้าหนึ่ง ชัยภูมิครับผม บรรยากาศอยู่เทิงเขาครับพี่น้อง มา มาเก็บเห็ดนำกันครับ ตอนนี้อยู่เทิงเขาครับผม เลาะเก็บเห็ดเผาะกันครับ วิวสวยงามครับพี่น้อง เขาครับ อยู่เทิงเขาครับ เขาอำเภอเถินครับ จังหวัดลำปางครับ ทางโน้นเห็ดออกไหม ไปครับพี่น้อง ย่างเรื่อยๆครับ หาเห็ดได้คนละนิดคนละหน่อยนะครับ บรรยากาศอยู่เทิงเขานะครับตอนนี้ หาเห็ดเผาะกันครับผม โอ้ ทางบนกับเขาครับพี่น้อง เขาทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านแม่พุครับ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับผม หายากคักครับพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ เพื่อสิพ้อแต่ละดอก ฮะ 250 ได้รอบเดียวละ เป็นปีพุ้นละจะได้
นี่หมอนั่นยังตะแลบ ตะแลบ แตบ แตบอยู่หั่น เห็นว่าล่ะ นงรักเจริญสุขอะ
เหรอ
ยังเอ็ดนะ เต้นคนเดียวแตบ ตะแลบ แตบ แตบ
มันต้องคนดังอีหลีมันจั่งสิได้หลาย มันต้องคนดัง ของเฮาก็ได้นิดได้หน่อย ได้ค่าเน็ตคืนก็ยังดี บรรยากาศครับอยู่เทิงเขาครับผม หาเลาะเก็บเห็ดเผาะกันครับพี่น้องเอ้ย ดอยนี่สงสัยบ่มีเห็ดครับพี่น้อง มีแต่ย่างอย่างเดียวครับ ดอยนี่ทันพ้อเห็ดอยู่ครับผม ย่างอย่างเดียว ย่างลงดอยครับ เพื่อสิหาเห็ดครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในเขาครับ ข้ามมาสามสี่ลูกแล้วครับ
บ่ใช่ ลาเป็น 10 แล้ว
เป็น 10 ลูกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดคนละกำอยู่ครับนะครับ ผลงานป้าหนึ่งชัยภูมิครับ ได้ 20 หน่วยแล้วครับ ผู้นำทีมงานครับ
กิโลได้แล้วเห็นไหม
มา มาครับพี่น้องมา เบิ่งวิวครับ อยู่เทิงเขาครับ สั้นจอกล็อกครับ มันกะดนๆ ครับ ออกเทื่อครับ หมู่ว่ามันออกกะมาครับ มันก็ต้องรุ่นครับพี่น้อง เพื่อจะได้แต่ได้หลอก ตอนนี้เรากำลังสิข้ามดอยไปอีกลูกนะครับ พี่น้องเอ้ย ลูกนี่บ่มีเห็ดครับ โอ้ย อาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใจ นักปั้นมือทอง
ลุง
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย หาหม่องลงหั่นนี่ สุดยอด นักปั้นมือทองอาจารย์ใจ มาอยู่สุโขทัยนี่ 40-50 ปีแล้วครับ
กลับบ้านน้อยกลับมาได้
50 ปีแล้วครับ แล้วป้าหนึ่งมาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
ใจมาอยู่โดนหลายกลับบ้าน
เหรอ
คนบ้านจำบ่ได้ เด็กน้อยรุมตีหัว บ่ เอาปีนั้น
ป้าหนึ่งก็มาอยู่นานเหมือนกันแล้วครับ ส่วนผมก็ 20 ปีได้แล้วครับ ตอนนี้ครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง มาอยู่สุโขทัยครับ 20 ปี
พร้อมกันนะเนาะลุงใจ
เหรอ
แต่ก่อนลุงใจเพิ่นมาแปลงบ้านไว้ แล้วเพิ่นบ่ได้มาอยู่ เพิ่นไปอยู่กรุงเทพฯ
บรรยากาศครับ อยู่ในเขาครับ ตอนนี้ย่างหาเห็ดครับพี่น้อง ยังจะพ้อจักดอก โอ้ เหรอ กำลังบอก ถามสารทุกข์สุกดิบกันครับ บอก เพิ่นก็ไปทำงานกรุงเทพฯ กันพุ้น โอ้ย ข้ามดอยอีกแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับ
โอ้ กูยังอยู่กลางดอยอยู่อะ ใจลงถึงแล้ว
เออ สุดยอด อายุแค่เพียงตัวเลขครับ เจอยัง ฮะ เจอแล้วบ่ โอ้ พี่น้อง เจอแล้วครับ เจอแล้ว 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 มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้นครับพี่น้อง หาเห็ดกัน หาเห็ดไปแกงสู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินครับพี่น้องเอ้ย ก็ได้ป้าข้างบ้านครับ ลูกก็ไปกินนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเก็บเก่งครับ พาเพิ่นมาซื่อๆ ครับพี่น้อง มาเป็นหมู่เพิ่นครับ นี่ครับ ป้าหนึ่งชัยภูมิครับ ผู้นำทีมงานวันนี้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ ป้าหนึ่งชัยภูมิ ได้เห็ดกะต้มสู่ลูกสู่หลานกินครับ แบ่งเห็ดให้แกงนำครับ พร้อม สุดยอดครับ ดู ดู ลูกชายก็ไปฝากท้องนำเพิ่นหมดแล้วครับ ป้าหนึ่งชัยภูมิ เบิ่งวิวครับพี่น้อง เริ่มจะเจอแล้วครับ เริ่มจะเจอแล้วครับพี่น้อง
บอกว่าไข่ก็กินได้ ป้าบ่กินหัวต้องกินไข่เลยแน่ บอก
บรรยากาศครับ ตอนนี้อยู่ทางน้ำไหลแล้วครับ หอกะมาย่างกันครับ ดอนนี้ครับ เขานี่ครับ ครั้งแรกครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอาจารย์ครับ ใหญ่ครับ ได้หลายแล้วครับ นี่ครับ ผู้ปั้นมือทองครับผม เดินทางมาจากอุดรธานี เคลียร์อย่างเดียวครับ เพื่อสิเฮ็ดเห็นเพิ่นไง เพื่อสิเฮ็ดเห็ด เคลียร์ครับ เคลียร์ครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดี มีความสุขครับผม